สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มาพบกับครูกุ้งในวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องการแยกสาร การแยกสารก็คือการจำแนกออกสารออกจากกันโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ การกรองคือการทำให้ของแข็งและของเหลวแยกออกจากกันโดยใช้วัสดุต่างๆนอกเหนือจากกระดาษกรองก็ได้เช่นผ้าขาวบางหรือผ้าชนิดต่างๆ การระเหิดเป็นปรากฏการณ์ที่สสารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอหรือก๊าซที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดหลอมเหลวโดยไม่ผ่านสถานะของเหลว การตกตะกอน การตกตะกอนใช้แยกสารของสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลวทำได้โดยการนำของผสมนั้นวางทิ้งไว้ให้สารแขวนลอยค่อยๆตกตะกอนนอนก้น การระเหยแห้งเป็นการแยกสารด้วยวิธีนี้เหมาะสำหรับใช้แยกสารผสมที่เป็นของเหลวและมีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวนั้น จนทำให้สารผสมมีลักษณะเป็นของเหลวใส ซึ่งเราเรียกสารผสมนี้ว่าสารละลายเช่นน้ำทะเล น้ำเชื่อมน้ำเกลือเป็นต้น การร่อนเป็นการแยกสารผสมที่เป็นประเภทของแข็งรวมกัน เอาละค่ะนักเรียนถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องนำความรู้ที่ได้รับมาบันทึกลงในใบงานในเรื่องของการแยกสารแล้วนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ